ได้คุยอะไรกันได้สอบถามความคืบหน้าหรืออะไรยังไงกันบ้างครับวันนี้
อ๋อ ไม่มีอะไรครับพอดีว่าพอดีพี่อยู่ในงานแล้วก็พอดี จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหมือนแบบนักข่าวเขากลูออกมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ว่ามันมีเหตุระหว่างกติกกับทางชื่อคุณเต้เนาะชื่ออะไรนะใช่ไหม
คุณเต้ผู้จัดการของคุณพิงกี้
คุณเต้ผู้จัดการของพิงกี้ใช่ของกับเต้เนาะ
อ่าฮะ ครับ
พี่แล้วก็ สื่อเขาก็เปิดให้ดูในคลิปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็ถามว่าเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าทำไมถึงแบบมีการจิ้มหัวมีการอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าฮะพี่ ก็ข้องใจอะพี่ก็สาระแหละ สาระแน่แหละพี่อะ <laughs> พี่ก็เลยพี่อยากรู้ไงเพราะตอนนั้นพี่เดินออกมาฉี่พอดีพี่ก็เลยไม่รู้พี่ก็เลยเดินไปถามกติกเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
เออ ผมมันเกิดอะไรทำไมมันมีเหตุการณ์แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่เห็นคลิปแล้วมันคืออะไร เออ
ก็คือ
กติกเขาก็บอกว่า
ครับ
มันไม่มีอะไรเลยเพราะว่า อะไรเขาบอกว่าตัวเต้ไปยืนคุยกับเขาก็คุยกันปกตินั่นแหละ แล้วก็เหมือนแบบแต่ว่าท่าทางมันอาจจะไปเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คนก็เลยไปคิดว่ามีเรื่องมีราวพี่ก็เลยถามว่าเอาแล้วไอ้ที่เขาจิ้มหัวคืออะไรไอ้ตอนนั้นน่ะทำไมถึงต้องจิ้มล่ะ
อืม อันนี้นี่จิ้มอยู่เนี่ย
เขาก็บอกว่าอ๋อไอ้ตอนจิ้มหัวเนี่ยคือทางคุณเต้ก็บอกว่าก็มึงนะ ก็น่าจะกลับไปที่เกิดเหตุไม่น่าจะนั่นไม่งั้นเรื่องมันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก
อ๋อ
แล้วเหมือนกับเขาก็เหมือนกับจิ้มหัวกันเขาปกติเขาน่าจะคุยอย่างนี้หรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าคุณเต้ผู้จัดการคุณพิงกี้เนี่ยไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนเรือจากคุณกติกจริง
ใช่ว่ามันจริงหรือไม่จริงมันยังไงมันอะไรอย่างเงี้ย เรื่องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คงจะออกอรรถรสน่ะแล้วก็เหมือนก็เหมือนกับไปจิ้มหัวกติกอะแล้วก็บอกประมาณว่าแบบเนี้ยก็มึงเนี่ยนะคือถ้ามึงกลับไปเนี่ยเรื่องมันก็ไม่เป็นอย่างนี้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เขาถามกันอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบมาเอาเรื่องแบบ
อ๋อไม่ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นพี่ก็เลยออกก็เลยยืนคุยอยู่สักพักนึง
ครับ
แล้วก็ถามเขาบอกว่าเนี่ยแล้วรู้หรือยังว่าสรุปแล้วเนี่ยตำรวจเขาจะออกมาสรุปอะไรยังไงเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็บอกเขายังไม่รู้เลยเดี๋ยวเขาก็รออยู่ว่าอยากให้ออกมาสรุปว่ามันจะได้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า